น้องเกเกวลิน แกรนท์สาวน้อยลูกครึ่งไทยอเมริกันวัย 18 ปีที่เคยมีปัญหาเรื่องน้ำหนัก เธออยากลดความอ้วนค่ะ จึงได้หันมาเล่นเพาะกาย แต่กลับกลายเป็นว่าเธอหลงไหลมัน แล้วก็เล่นอย่างจริงจังจนประสบความสำเร็จในการแข่งขันหลายรายการ วันนี้เธอมีคำแนะนำดีๆมาฝากสำหรับคนใส่ใจสุขภาพ ติดตามใน Sport Focus ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวิถีชีวิตคนเมืองนะครับวิถีชีวิตคนรุ่นใหม่นะครับใส่ใจเรื่องของสุขภาพเป็นธรรมดานะครับโดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกินการออกกำลังกายต่างๆนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดเลยวันนี้ผมอยู่กับน้องเกนะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของ fitness training ตลอดจนเรื่องของเพาะกายหรือว่า bodybuilding ด้วยนะครับวันนี้น้องเกจะมาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
เรื่องการออกกำลังกายตั้งแต่ต้นเลยถือว่าเป็นขั้น basic เลยเนี่ยเราเริ่มต้นยังไงครับ
ค่ะ ก็ถ้าเริ่มต้นเนี่ยก่อนเลยเราต้องศึกษาหาความรู้ก่อน
อืม
เช่นชนิดกีฬาที่เราอยากเริ่มเล่น ไม่ว่าจะกีฬาอะไรก็ตามเพราะว่ากีฬาทุกชนิดเนี่ยแน่นอนว่ามันมีผลดีแต่ว่ามันก็มีผลเสียหรือว่าข้อที่มันเสี่ยงด้วยก่อนอื่นเลยเราก็ต้องศึกษาหาความรู้ก่อน
ครับ อืม คือมันต้องดูสรีระร่างกายตัวเองเป็นหลักก่อนด้วยไหม
ก็อันนี้ก็แล้วแต่ด้วยค่ะก็ข้อที่หนึ่งก็เลยแล้วแต่ความชอบด้วยว่าชอบกีฬาอะไร
คือท่านผู้ชมคือได้เห็นจากหน้าตาเนี่ยบางคนอาจจะไม่เชื่อว่า
อืม
มันเล่นฟิตเนสได้ยังไงคือมันเป็นเรื่อง ความบังเอิญเรื่องความชอบหรือว่าเป็นเรื่องธุรกิจเป็นเรื่องยังไงครับที่เรามาเริ่มเล่น
จริงๆไม่บังเอิญค่ะเป็นความชอบซะมากกว่าตอนแรกเข้าฟิตเนสเพราะว่าอยากลดความอ้วนเหมือนคนปกตินะคะแล้วทีนี้ก็ได้มีโอกาสไป
อืม ครับ
ได้ไปประสบ เหมือนไปได้ไปดูการแข่งขันเพาะกายด้วยตัวเกเองใช่ก็เลยรู้สึกชอบขึ้นมาใช่
อืม ใช้เวลาเล่นนานไหม
ประมาณ2 ปีค่ะ
2 ปี
ใช่ค่ะ
เทียบหุ่นให้หน่อย ก่อนเล่นกับเล่นตอนนี้สภาพร่างกายเรารวมๆเป็นยังไงบ้างหุ่นเมื่อก่อนกับหุ่นตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม ก็ถ้าก่อนเล่นก็จะไขมันค่อนข้างเยอะค่ะ
เป็นคนเจ้าเนื้อ
เป็นใช่ค่ะค่อนข้างอวบเลย
น้ำหนัก
ประมาณ60กว่าๆค่ะ
อืม
แล้วก็พอหลังมาเล่นเนี่ยก็พัฒนามาเป็นกล้ามเนื้อมากขึ้นแล้วเราก็ burn เอาไขมันออกไปด้วยส่วนหนึ่งค่ะ
ตอนนี้น้ำหนักเป็นไง
จริงๆใกล้เคียงตอนนั้นเลยค่ะถ้าไม่ใช่เวลาแข่งถ้าเวลาแข่งก็จะน้ำหนักน้อยกว่านี้หน่อยแต่ว่าช่วงเขามีเรียกว่าช่วง
เหรอ
off season อะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงที่ไม่ได้แข่งหรือไม่ได้คุมอาหาร100%เนี่ย
เอาเราก็ทานปกติทั่วๆไป
ก็ไม่ถึงกับปกติค่ะก็ยังคุมอยู่แต่ก็ไม่ได้คุมเหมือน
อืมไม่ซีเรียสมากใช่ไหม
100% ใช่ ก็น้ำหนักจะใกล้ๆกับตอนที่ไม่ได้แข่ง
ก่อนแข่ง1 สัปดาห์เราเตรียมตัวยังไง
ก่อนแข่งหนึ่งสัปดาห์เหรอคะก่อนแข่งหนึ่งสัปดาห์ก็ตัดพวกแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นตัวเกนะคะตัดแป้งแล้วก็อาจจะเล่นเวทน้อยลงถึงกับไปเล่นเลยเพราะว่าถ้าเล่น แล้วปวดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเอฟเฟกต์ต่อเวลาเราขึ้นบนเวทีใช่
อืม ลองจำลองเวลาแข่งต้องเริ่มยังไงครับ
ก็ ถ้าเวลาอยู่บนเวทีเหรอคะก็มีการ posing ค่ะ ก็อย่างเช่นถ้าเป็นรุ่นเกย์เนี่ยรุ่น model physique ก็จะมีการที่เขาเรียกว่าเหมือนเป็น posing routine โชว์เดินเดินโชว์คณะกรรมการ
อืม
ในกล้ามเนื้อของเราหุ่นของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องโชว์ทุกส่วนใช่ไหม
ก็ใช่ค่ะ ก็จริงๆเหมือนถ้าสมมติว่าเป็นรุ่นเกย์เนี่ยเขาจะดู overall มากกว่าแบบไม่ต้องไปเบ่งอะไรมากมายเพราะว่าเขาไม่ได้เอากล้ามเนื้อที่มันแบบ
อืม
hard อยู่แล้ว เขาเอาแค่ความชัดความ lean ความสวยงามใช่ค่ะ
อื ม หุ่นความสูง
ความสูงนี่เป็นตัวที่แบ่งรุ่นการแข่งขันนะคะใช่
หน้าตาเกี่ยวไหม
ไม่นะคะ
หมายถึงมีผลต่อการให้คะแนนไหมอะไรไหมยังไง
จริงๆคิดว่าไม่นะคะ
เข้าตากรรมการนะพูดง่าย
เพราะว่ามันเป็นกีฬาที่ใช้ ร่างกายเหมือนกล้ามเนื้อมากกว่าถ้าเป็นหน้าตานี้คงต้องไปประกวดนางงามค่ะ
ๆอืมหลายๆคนสงสัยแบบโดยเฉพาะผู้หญิงทั่วๆไปที่หุ่นดีๆหรือว่า
<laughs> ค่ะ
firm ๆหน่อยแล้วบอกโอ้ถ้ามันเล่นนี่กลัวหุ่นจะเสียกลัวกล้ามจะใหญ่กว่านู่น
ค่ะ อืม
เราจะอธิบาย
ก็จริงๆมันอยู่ที่เป้าหมายของเราค่ะ ถ้าเราไม่อยากให้มันใหญ่มันก็จะไม่ใหญ่
อืม
ถ้าเราอยากให้มันใหญ่มันก็จะใหญ่
ต้องกับว่าเราเล่นกำหนดได้ใช่ไหม
กำหนดได้ค่ะทุกอย่างเลยรุ่นการแข่งขัน หุ่นที่อยากจะได้ อยากได้เพิ่มตรงไหน อยากลดตรงไหนได้หมดเลยค่ะ
เคยมีพวกดารานางแบบเข้ามาใช้บริการเราบ้างไหม
คิดว่าในอนาคตน่าจะมีค่ะ ก็เหมือนมีคุยกันไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เข้ามา
ถ้ามานี่จะเริ่มให้เขายังไงสมมุติคนเขาก็
ก็ต้องนั่งคุยกันก่อนค่ะ กับทุกเคส
นั่งคุยก่อนนะ
ลูกค้าทุกๆคนก็ต้องเข้ามานั่งคุยกันก่อนว่า
อืม
เป้าหมายของคุณจริงๆแล้วเป็นยังไง คุณอยากได้ร่างกายแบบไหน เขาส่วนใหญ่เขาก็จะมีรูปภาพมาโชว์ให้ดูว่าประมาณนี้นะคะ อะไรประมาณนี้ค่ะ
ส่วนมาก ที่เข้ามาหาเราเนี่ยเขาจะเน้นท่อนบน
ไม่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็ต้อง ทุกทุกทุก
ทุกส่วนเลยใช่ไหม
ใช่ เวลาเราเล่นเนี่ยเราต้องเล่นทุกส่วนของร่างกายไม่ใช่ส่วนใดส่วนหนึ่ง
วันละกี่ชั่วโมง
วันละกี่ชั่วโมง ส่วนใหญ่ถ้าเป็นลูกค้าเข้ามาก็จะประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งค่ะไม่เกินนี้
หมายถึงต่อหนึ่งครั้งหนึ่งคอร์สนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วอาหารการกินนะครับ
อาหารการกินก็ถ้าสมมุติว่า เราก็ทานอาหารให้ครบห้าหมู่เป็นหลักปกติอยู่แล้ว แต่ว่าที่เราเลือกทานก็คือถ้าเป็นโปรตีนก็เนื้อไก่ ไข่ ปลา แล้วก็ถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรตก็จะเป็นพวกไม่ขัดสี เช่นพวก ข้าวกล้อง
อืม
ข้าวโอ๊ต หรือว่าขนมปังโฮลวีต น้ำมันมะกอก น้ำมันดอกคาโนล่า หรือน้ำมันรำข้าว แล้วก็พวกอะโวคาโด พวกถั่วอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับต่อคนหมายถึงว่ามันเรื่อยๆหรือว่าควรจะมีแบบคอร์สหนึ่งแบบเอ้ย3 เดือนเห็นผลไหม2 เดือนเห็นผลหรือว่าครึ่งปียังไงบ้าง
มันเรา ไม่สามารถการันตีได้ค่ะว่าเท่าไหร่ถึงจะเห็นผลมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลว่าคุณมีวินัยมากแค่ไหน
วินัยในเรื่องการฟิตซ้อมด้วย
รับประทานอาหารด้วยเรื่องการฟิตซ้อมด้วยค่ะทุกอย่างต้องควบคู่กันไป
ถ้าเอาจากน้องเกเป็นหลักอะ วันๆรับประทานอะไรบ้างเนี่ย
ก็อย่างที่พูดไปค่ะประมาณนั้นเลยใช่
ครบเลยใช่ไหม เป็นอาหารที่ไม่น่าเบื่อใช่ไหม
ไม่น่าเบื่อค่ะก็คือ
คนทั่วๆไปแบบเริ่มแรกความไม่เคยชินบางคนชอบ
อืม
กินแบบถูกปากเป็นหลักถูกไหม
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเราชอบรสชาติอาหารยังไงอาหารที่เกบอกไปเนี่ยสามารถเอาไปทำได้หมดเลย
อืม
ใช่
ทำไมคนรุ่นใหม่เขาหันมาใส่ใจสุขภาพกันแบบนี้เยอะขึ้นเพราะเห็นทั่วๆบางทีขับรถไปก็มีเล่นฟิตเนสบางคนเพราะเดี๋ยวนี้ธุรกิจฟิตเนสค่อนข้างจะเฟื่องฟูพอสมควร
ค่ะ
น้องเกก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่องฟิตเนสทำไมคนรุ่นใหม่หันมาใส่ใจขนาดนี้ทั้งๆที่ตัวครับทั้งๆที่แบบกีฬาอื่นๆมีอีกเยอะแยะนะแต่เขาไม่เล่นแล้วกลับมาเล่นฟิตเนสเนี่ยมันต้องมีแรงจูงใจพอสมควรที่ต้องมาเล่น
ส่วนหนึ่ง อืม ส่วนหนึ่งมันเป็นเทรนด์ด้วยค่ะ
เป็นเทรนด์ด้วย
ใช่ก็ คนไทยชอบอยู่แล้วอินของ in trend เป็นเรื่องปกติแต่ว่าทำไมถึงเข้าฟิตเนสเกว่ามันอาจจะสะดวกกว่าไปเล่นกีฬาอย่างอื่น
อืม
แล้วแบบเข้าฟิตเนสก็จะเจอคนเยอะแยะมากมาย
คือมันเป็น one stop service ด้วยเข้ามาแล้วจบเลยโดยเฉพาะที่นี่ใช่ไหมแล้วที่นี่อาหารการกินเราดูแลลูกค้ายังไงหรือว่าที่นี่ก็จัดคอร์สอาหารการกินให้เขาด้วยหรือว่าเขาต้องกลับไปรับประทานเอง
ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะ ก็เราก็เขียนให้ค่ะถ้าสมมติว่าลูกค้าต้องการลูกค้าก็บอกว่าลูกค้าต้องการ คอร์สอาหารด้วยเราก็จะเขียนให้ ใช่ค่ะ
คนป่วยมาเล่นได้ไหม
เล่นได้ค่ะป่วยเป็นอะไรล่ะคะ
เป็นพวกเกี่ยวกับกระดูกเป็นหลักใช่ไหมโรคกระดูกโรคไขข้อหรือว่าบริเวณหัวเข่าเสื่อมอย่างพวกนักกีฬาต่างๆพวกต้องมากายภาพบำบัด
จริงๆเล่นได้ค่ะทำยังไงทำให้มันแข็งแรงขึ้นทำยังไงให้เขากลับไปใช้ประสิทธิภาพของ กีฬาที่เขาเคยเล่น
อืม
ได้ดีขึ้นอาจจะไม่100%เท่าเดิมแต่ให้เขากลับไปเล่นได้ดีขึ้น
ตอนนี้คุยบอกว่ามีนักไตรกีฬาหรือว่าหลายๆอย่างก็มาเข้าคอร์สกับเราผมยกตัวอย่างคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
บางคนบอกพอเห็นปุ๊บเห็นของแบบนี้ก็ค่อนข้างจะตกใจมันของหนัก
ข้อหนึ่งเลยเนี่ยถ้าสมมติว่าเขามีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทจริงๆเราต้องส่งให้หมอก่อน
อืม อืม
ให้หมอแก้ไขแล้วในที่สุดเนี่ยเราต้องมาทำกล้ามเนื้อที่ล้อมรอบกระดูกชิ้นนั้นเนี่ยให้มันแข็งแรงขึ้นเพื่อที่จะ support กระดูก ให้มันแข็งแรง
ช่วยการใช้อุปกรณ์ต่างๆแบบนี้ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
เริ่มยังไงครับสมมุติ
ก็จริงๆมันมีหลายท่าทางการออกกำลังกายแล้วก็ต้องดูไปว่าเขาเจ็บส่วนไหนแล้วเราก็พัฒนาส่วนนั้นให้เขา
อืม
อาจจะเป็นพิเศษกว่าส่วนอื่นหน่อยแต่ว่ายังไงเราก็ต้องเล่นทุกส่วนของร่างกายดีเพื่อให้แข็งแรงเท่าๆกัน
อย่างกรณีฟิตเนสที่เราเห็นทั่วๆไปในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดที่ชอบโชว์ห้องกระจกใหญ่ๆทั่วๆไปใช่ไหมอย่างนั้นเล่นแล้วได้อะไรต่างกับที่นี่ยังไงบ้าง
ค่ะ หมายถึงห้องกระจกแบบโยคะแบบอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ ที่ก็เล่น weight training ทั่วๆไปอะที่โชว์ฟิตเนส
อืม
ทั่วๆไปนะครับกับที่นี่ต่างกันยังไงบ้าง
จริงๆอุปกรณ์ถามว่าต่างกันมากไหมมันก็เหมือนฟิตเนสทั่วๆไปค่ะก็มีดัมเบลมีเครื่องมี
อืม
machine นู่นนั่นนี่แต่ว่าที่นี่ต่างกันที่ว่าเราไม่ให้ลูกค้าเดินเข้ามาเล่นเอง
อืม
เราสอนลูกค้าทุกคนที่เดินเข้ามาเราสอนหมดเราไม่ได้ให้เดินเข้ามาแล้วหยิบจับอุปกรณ์เล่นเองค่ะ
เพราะว่าแต่ละคนก็ train ไม่เหมือนกันอยู่แล้วตามสรีระร่างกายแต่ละ
ใช่ ใช่
ที่นี่มาครั้งหนึ่งเล่นได้ครั้งละกี่คน
ก็ประมาณ3-4คนก็เล่นได้ค่ะ
แล้วเราดูแลไงคนเดียวสองคนช่วยกัน
ใช่ค่ะก็มีโค้ชอีกคนหนึ่งก็ช่วยกันดูแลลูกค้าใช่
อันนี้คือให้น้องเก แนะนำหรือว่า เชื้อเชิญ
ค่ะ
ชวนเพื่อนๆที่เป็นคนรุ่นใหม่ด้วยกันเนี่ยที่เขาใส่ใจดูแลเรื่องสุขภาพเป็นหลักโดยเฉพาะพนักงานออฟฟิศที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
office time ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
บางทีเห็นทั่วๆไปแล้วการตัดสินใจมันยังไม่เกิดถ้ามันไม่มีคนไปแนะนำเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แนะนำเขายังไง
ก็จะบอกว่า อย่างแรกเลยคืออยากให้เริ่มมองตัวเองในกระจกก่อนว่าพอใจหรือยังกับสิ่งที่ตัวเองเห็นหรือว่าสุขภาพตัวเองมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือแม้แต่กระทั่งความมั่นใจในตัวเองมีมากแค่ไหนคือเราไม่ต้องไปสนใจคนรอบข้างว่าเขาจะมองเรายังไงเรามองตัวเองยังไง สร้างกำลังใจสร้างความแข็งแรงสร้างสุขภาพให้กับตัวเองค่ะ ไม่ต้องถึงกับขนาดว่ามาออกกำลังกายจริงจังก็ได้อาจจะ3วันต่ออาทิตย์คือหรือเริ่มสักนิดนึงอ่ะก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วแล้วก็ถ้ามีปัญหาหรือว่าสงสัยก็เข้ามาถามในแฟนเพจของ Hustle for Muscle ที่ Facebook นะคะแล้วก็ตอบคำถามให้ฟรีหรือว่าถ้าสนใจที่จะมา train ก็ถามได้เหมือนกันค่ะ
ท่านผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายนะครับไม่ว่าอย่างที่เรามีการคุยกันนอกรอบก่อนนะครับทุกๆอายุทุกๆเพศทุกๆวัยนั้นสามารถออกกำลังกายได้ตามแต่ที่แต่ละคนชอบความถนัดของแต่ละคนรวมถึงสรีระร่างกายของตัวเองด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับในฐานะที่ทำงานอยู่ที่ Voice TV นะครับแล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายเรื่อง Healthy เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ท่านผู้ชมครับเชิญชวนท่านผู้ชมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับหันมาออกกำลังกายนะครับและ3คำนี้นะครับจะอยู่กับท่านผู้ชมไปตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็น Smart Shape Smart Body แล้วก็ Smart Life ช่วงนี้หมดเวลานะครับเราทั้งสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ